สวัสดีครับ แฟนเพจของเลอรีนและก็ลูกค้าของเลอรีนทั้ง ลูกค้าปลีกและก็ลูกค้า โรงแรมนะครับ วันนี้ตามที่ผมเคยสัญญาไว้นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ โอเค อย่างที่ผมเคยสัญญาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็จะมาให้คำแนะนำกับกับ กับ กับผู้ที่อยากจะได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องนอนของโรงแรมนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจั่วหัวด้วย คำว่าหมอนในโรงแรมเนี่ยเขาใช้กันแบบไหนนะครับ แล้วก็ หลายคนเนี่ย ถ้าเคยมีประสบการณ์เวลาเราไปพักโรงแรมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราไปพักโรงแรมสี่ดาวห้าดาวเนี่ยเราจะชอบใช่ไหมฮะ แล้วส่วนใหญ่เวลาเราไปพักโรงแรมแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราชอบหมอนนะครับเราก็จะรื้อขึ้นมาดูใช่ไหมฮะว่าหมอนที่เขาใช้กันเนี่ยเป็นหมอนประเภทอะไรทำไมมันนุ่มและนอนสบายมากใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าวิธีการเลือกแล้วก็เคล็ดลับในการเลือกหมอนโรงแรมเวลาเลอรีนส่งหมอนให้โรงแรมเนี่ยเป็นหมอนประเภทอะไรแล้วก็ เลือกแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาเข้าใจก่อนว่าหมอนนะครับ มันมีหลายประเภทใช่ไหมฮะ หมอนที่เราใช้กันโดยทั่วไปเนี่ยอาจจะเช่นหมอนยางพารา หมอน memory foam หมอนที่เป็นเส้นใยต่างๆใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์ เส้นใยไมโครไฟเบอร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหรือว่าเส้นใยบอลอันนี้ก็เป็นเป็น วัสดุของหมอนที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับทีนี้พอกลับมาถึงในเรื่องของหมอนที่เราใช้กันในโรงแรมเนี่ย เวลาพวกเราไปพักนะฮะเคยสังเกตไหมครับว่า โรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยเกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แหละอะน้อยมากนะครับที่จะใช้ หมอน เอ่อหมอนที่เป็นแท่งไม่ว่าจะเป็นหมอนยางพาราหรือหมอน memory foam ใช่ไหมฮะ หมอนพวกนี้นะฮะ เอ่อไม่ได้บอกว่าผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ย ไม่ได้จำหน่ายหมอนพวกนี้เพราะว่าตลาดของผมนี่คือเป็นตลาดของของโรงแรมรีสอร์ทนะครับเพราะฉะนั้นนะโรงแรมรีสอร์ทส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้หมอนที่เป็นประเภทของเส้นใยอ่าทีนี้ ประเภทของเส้นใยเนี่ยมันมีอะไรบ้างวันนี้นะครับผมจะมา แนะนำให้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีตัวอย่างหมอนให้ดูนะ อ่ะ เวลาเราไปตามตาม ห้างดังๆไม่อะที่เป็นพวกร้านค้าส่งต่างห้างค้าส่งต่างๆนะครับเราจะเห็นหมอนที่ราคาประมาณ สองร้อยกว่าบาท สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วเวลาเราไปเลือกซื้อเนี่ยเราก็สำหรับเราเนี่ยก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเราไปขึ้นห้างเวลาไปห้างใหญ่ๆเนี่ยเราจะมีหมอนหลักใบหนึ่งก็คือหลักพันบาท หลายร้อยบาทนะครับแล้วมันต่างกันยังไงหมอนพวกนี้นะฮะถ้าเราไม่ประสบถ้าเราไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ย เราก็จะเลือกไม่เป็นวันนี้นะผมเคยบอกไว้แล้วนะฮะว่าถ้าเกิดว่าผมฟังฟังผมนะแล้วผมอธิบายเนี่ย พวกเราจะมีไอเดียในการเลือกหมอนแล้วต่อไปนี้เราจะแยกชัดเลยว่าหมอนแต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะอ่ะอย่างเช่นเส้นใยของหมอนนะ ผมจะยกตัวอย่างให้ให้ดูนะฮะอันนี้นะครับ อันนี้นะฮะที่ผมบอกว่าหมอนใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบางทีก็เก้าสิบเก้าบาทสองร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ อ่าหมอนเส้นใยตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นใย โพลีเอสเตอร์เส้นใยโพลีเอสเตอร์เนี่ยมันจะมีความกระด้างเห็นไหมฮะว่ามันจะมีเป็นก้อนมันจะมีน้ำหนักเบานะฮะหมอนอ่าอันนี้นะฮะแล้วหมอนอีกแบบหนึ่งเนี่ยเส้นใยหมอนอีกแบบหนึ่งนะ ผมเปรียบเทียบให้ดูนะ อ่าดูนะครับ เห็นไหมสองอย่างนี้ชัดๆนะครับอันนี้เส้นใยโพลีเอสเตอร์ นี่อันนี้เห็นไหมดูมันดูละมุนกว่าใช่ไหมฮะ เส้นใยหมอนอันนี้แหละฮะเขาเรียกว่าเส้นใยไมโครไฟเบอร์ นะโอเคแล้วมันต่างกันยังไงนะครับสองแบบนี้ แบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้กันที่ โรงแรมที่เป็นรายวันเนาะ ราคาก็จะถูกลงแล้วก็ เจ้าของเองหรือว่าลูกค้าเองก็ไม่ได้คาดหวังมากว่าหมอนที่ที่เราไปนอนเนี่ยมันจะมีความนุ่มแบบว่า ตามที่เราต้องการนะก็นอนแล้วก็ไปพักเพราะว่าราคาของห้องก็ไม่ได้แพงมากอันนี้คือหมอนเส้นใยส่วนใหญ่จะเป็นหมอนโพลีเอสเตอร์โอเคนะครับ ส่วน เส้นใย ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับคือเส้นใยตัวนี้นี่เส้นใยตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นใยไมโครไฟเบอร์เส้นใยไมโครไฟเบอร์เนี่ยถ้าพวกเราเคยได้ยิน หลายหลายคนลูกค้าเวลามาถามผมเนี่ย พี่ครับ ได้เคยเคยได้ยินว่าหมอนไมเขาเรียกว่าหมอนขนห่านเทียมหมอนขนเป็ดเทียม หมอนไมโครเจล อะไรต่างๆเหล่านี้มันแตกต่างกันยังไงผมจะบอกให้ฟังนะครับว่าหมอนพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนขนห่านเทียมขนเป็ดเทียมไมโครเจลพวกนี้นะฮะมันคือเส้นใยไมโครไฟเบอร์ถ้าผมส่งโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยผมจะบอกว่ามันคือเส้นใยไมโครไฟเบอร์อ่ามันจะมีความละเอียดเนาะ อันนี้ฮะมันจะมีความนุ่มมันจะมีความ absorb มันจะไม่จับเป็นก้อนมันซักได้นะครับเส้นใยตัวนี้แต่ถ้าเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์เนี่ยมันจะจับเป็นก้อนเห็นไหมฮะมันจะต่างกันน้ำหนักก็จะต่างกัน โอเคทีนี้ <coughs> หมอนหมอนสองแบบเนี่ย เออหมอนหมอนหมอนไมโครไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ แล้วทำไม เขาต้องเรียกว่าเป็นขนห่านเทียมขนเป็ดเทียมอะไรต่างๆเหล่านี้ทำไมทำไมต้องเรียกชื่อต่างกันง่ายๆเลยนะครับหมอนตัวนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังระหว่างห่านกับเป็ดอะ ห่านกับเป็ดสกุลน่ะเรารู้สึกในความรู้สึกส่วนตัวของเราเนี่ยอะไรที่มันรู้สึกว่ามันแพงกว่า เอาง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ห่านจะดูแพงกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะมันคือความฉลาดของร้านค้าต่างๆว่า ถ้าเขาใช้คำว่าหมอนขนห่านเทียม มันจะดูแพงกว่าหมอนขนเป็ดเทียมถูกไหมฮะอ่าเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเส้นใยตัวนี้แหละฮะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดมองในเรื่องของราคาถ้าเกิดมองในเรื่องของราคาเนี่ยเส้นใยโพลีเอสเตอร์เนี่ยจะมีราคาถูกเมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าเกิดเราไปซื้อของอย่างเช่นหมอนที่อยู่ในออนไลน์แล้วราคาบอกว่าหมอนขนห่านเทียมแล้วราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะไม่ใช่อย่าไปหลงกลนะครับหมอนพวกนี้คือหมอนเส้นใยโพลีเอสเตอร์ไม่ใช่หมอนเส้นใยไมโครไฟเบอร์เนาะไมโครไฟเบอร์ไมโครเจลขนห่านเทียมขนเป็ดเทียมมันคืออันเดียวกันทีนี้ร้านแต่ละร้านเนี่ยเขาจะตั้งแบบไหนเนี่ยก็แล้วแต่เขาเพื่อจะแยกถึงความต่างเนาะให้รู้สึกว่าการตั้งราคาขายต่างๆเนี่ยให้มันดูแตกต่างกันออกไปแค่นี้เองเนาะ อ่าโอเค อันนี้นะครับ โอเคอันนี้ของราคาแล้วนะครับทีนี้ แล้วหมอนในโรงแรมเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นลูกค้าของของเลอรีนเองเนี่ย หมอนที่ผมจะแนะนำไม่ว่าจะเป็น โรงแรมรายวันเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์โรงแรมสามดาวสี่ดาวโรงแรมห้าดาวหรือพูลวิลล่าเนี่ยเกือบจะทั้งหมดเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้หมอนที่เป็นรุ่นพรีเมียมที่เป็นรุ่นที่ทำจากเส้นใยไมโครไฟเบอร์เพราะว่าในความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยเนี่ย ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจมากกว่ามากนะครับแล้วก็รีวิวที่ดีแต่ว่าถ้าเกิดว่า รีสอร์ทบางที่หรือว่าลูกค้าบางคนเนี่ยมีงบประมาณที่จำกัดเนี่ยเขาบอกว่าเอาขอราคาถูกเนี่ยผมก็จะแนะนำตัวนี้แหละฮะ แต่หมอนของเส้นใยโพลีเอสเตอร์นะครับมันใช้แป๊บเดียวแล้วมันก็นุ่มเขาเรียกว่ามันมันจะแฟบ แต่ว่าช่วงแรกๆที่เราใช้เนี่ยมันจะดันดันหัวมันมันจะดูตึงๆนะฮะแต่ว่าใช้สัก สักไม่กี่เดือนเนี่ยมันจะแฟบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกให้เป็นถ้าเกิดเราจะซื้อไปใช้เองอ่าทีนี้ หมอนในโรงแรมเนี่ย วิธีเวลาในการเลือกหมอนที่เอาไปใช้ในโรงแรมต่างๆที่เวลาลูกค้าหรือพวกเราเวลาไปนอนนะครับเราจะรู้สึกว่าหมอนมันนุ่มสบายเนาะทีเนี้ยผมจะบอกเจ้าของโรงแรมรีสอร์ททุกคนเนาะบอกว่าเวลาเราใช้หมอนในโรงแรมเนี่ยอย่าใช้หมอนที่หนาแน่น เพราะเราไม่รู้เลยว่าลูกค้าที่อยู่ในโรงแรมเนี่ย ที่มาในโรงแรมเนี่ยเขาจะชอบนอนหมอนสูงหรือนอนหมอนต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอนที่ผมจะส่งให้กับโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยมีอยู่ถ้าเกิดหมอนโรลีนของของผมเนี่ยมีเกือบสิบรุ่นนะแต่ถ้ามี จะมีรุ่นที่ผมส่งให้กับโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยอยู่ประมาณสามรุ่นเองนะแต่เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าว่า หมอนรุ่นอะไรบ้างเนาะที่เราใช้ในในในที่ผมส่งให้กับโรงแรมรีสอร์ทเนาะ ทีนี้ เงื่อนไขในการใช้หมอนในโรงแรมเนี่ย ถ้าถ้าพวกเราเป็นเจ้าของโรงแรมรีสอร์ทนะ หมอนที่ใช้เนี่ยเคล็ดลับมันง่ายนิดเดียวอย่าซื้อหรืออย่าใช้หมอนที่เป็นหมอนสูงไปใช้ในโรงแรม หมอนเนี่ยผมมีเกือบสิบรุ่นอย่างที่ผมบอกแต่ว่าหมอนแต่ละรุ่นเนี่ยเหมาะกับคนที่นอนไม่เหมือนกัน เราในฐานะที่เป็นคนจัดซื้อหรือว่าเป็นเจ้าของเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมเราเนี่ยเขาชอบนอนหมอนสูงหรือหมอนต่ำ เพราะฉะนั้นหมอนที่ใช้ในโรงแรมเนี่ย ต้องเริ่มที่หมอนนุ่ม ทั้งหมดอ่าทีนี้หมอนนุ่มเนี่ยมันมีมีนุ่มต่ำนุ่มกลางนุ่มสูงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอ่ะหมอนที่ผมเอางี้ผมอธิบายเลยดีกว่าวันนี้หมอนที่ผมส่งให้กับโรงแรมรีสอร์ทจะมีอยู่สามรุ่นคือรุ่น Extra Soft รุ่น Le Soft แล้วก็รุ่นถ้าเกิดเป็นหมอน King Size นะก็จะเป็นหมอนรุ่น Le Queen ทั้งสามรุ่นเป็นหมอนนุ่มต่ำหมดเลยถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ไปพักโรงแรมที่ใช้สินค้าของเลอรีนนะหรือว่าหมอนของเลอรีนเนี่ยถ้าเกิดไปรื้อไปรื้อ หมอนดูนะที่ด้านข้างเนี่ยผมจะมีชื่อรุ่นไว้เนาะถ้าเป็นหมอน หมอนห้าดาวเนี่ยโดยปกติผมจะแนะนำให้ใช้หมอนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สี่ใบเนาะจะมีหมอน King Size เนี่ยสองใบไว้ด้านหลังเนาะแล้วก็ หมอนรุ่นนี้จะเป็นชื่อรุ่นว่ารุ่นเลอควีนจะเป็นหมอนนุ่มต่ำแต่เป็นหมอนไซส์ใหญ่เนาะแล้วก็อีกใบหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าอีกสองใบเนี่ยจะเป็นหมอนนุ่มเหมือนกันจะเป็นรุ่น Extra Soft เพราะฉะนั้นหมอนด้านหลังก็จะเป็นหมอนนุ่มด้านหน้าก็จะเป็นหมอนนุ่มแต่ไซส์ต่างกันถ้าคนที่ชอบหมอนต่ำเวลาเรานอนนะครับเราก็สามารถดึงหมอนใบใดใบหนึ่งเนี่ยมานอนได้ แต่ถ้าเกิดคนคนตัวใหญ่หรือว่าชอบนอนหมอนสูงเนี่ยเขาสามารถใช้หมอนสองใบเนี่ย นอนด้วยกันได้เห็นไหมอ่าแต่ทีนี้ ถ้าเป็นโรงแรมสามดาวหรือโรงแรมรายวันหรือว่า service apartment เนี่ยโดยปกติเนี่ย ในเตียงอย่างเช่นเตียงหกฟุตเนี่ยเราจะใช้หมอนแค่สองใบ หมอนที่ผมแนะนำให้โรงแรมใช้เนี่ยก็คือหมอนรุ่น Le Soft เท่านั้นพอ หนึ่งเพราะว่าเรื่องของงบประมาณที่จำกัดนะแล้วก็รายได้ของโรงแรมเนี่ยก็คือ มีอยู่เท่านั้นอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้หมอนถึงสี่ใบเนาะแต่ว่าหมอนสำรองที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าหมอนที่อยู่บนเตียงเนี่ย เราใช้แค่สองใบสำหรับหมอนโรงแรมที่เป็นรายวัน service apartment หรือโรงแรมสามดาวเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสี่ดาวห้าดาวหรือพูลวิลล่าเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้หมอนทั้งหมดสี่ใบ อ่าเนาะแล้วทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นหมอนนุ่มต่ำ อ่าทีนี้ โดยประสบการณ์ของผมนะ ลูกค้าที่ไปพักโรงแรมแล้วใช้หมอนของเลอรีนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะจะกลับมาซื้อหมอนที่สั่งตรงกับทางร้านอ่า แล้วผมจะบอก อย่างก็คือที่หมอนนะครับเรามีชื่อรุ่นไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายกับการที่เราจะแนะนำเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะถ่ายรูปมาเนาะแต่ทีนี้เขาก็ไม่คุ้นชินบางทีเขาก็ไม่รู้จักเลอรีนเนาะทีนี้เขาจะถ่ายรูปแค่บอกโอเคนี่หมอนรุ่นอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหมอนที่ส่งเนี่ยเขามีอยู่สามรุ่นคือ Extra Soft Le Soft และก็ Le Queen แค่นั้นเองเนาะอ่าทีนี้แล้วทำไมผมไม่ไม่ใช้หมอนรุ่นเลอเฟิร์มหรือหมอนรุ่นเลอคิง หมอนรุ่นเลอเฟิร์มหรือหมอนรุ่นเลอคิงเป็นหมอนหนาหมอนแน่นหมอนเลอคิงเนี่ยที่เป็นหมอนรุ่นใหญ่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมเอาหมอนเนี่ยมามาโชว์ให้ดูเนาะ หมอนเลอคิงเนี่ยมันเหมาะสำหรับเป็นหมอนเป็นหมอนหนาเหมาะสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเนี่ย เฉียดร้อยอ่ะเป็นหุ่น plus size อ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะคนที่มีน้ำหนักที่เป็นหุ่น plus size น่ะ เขาจะใช้หมอนต่ำไม่ได้แต่ถ้าเวลาไปนอนโรงแรมเนาะ ผมเลยแนะนำให้โรงแรมเนี่ยใช้หมอนนุ่มๆฮะหลายใบ วางบนเตียงนั่นคือสาเหตุว่าทำไมโรงแรมห้าดาวสี่ดาวห้าดาวเขามีหมอนหลายใบเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าโรงลูกค้าที่ไปพักอ่ะ เขาชอบนอนหมอนสูงหรือหมอนต่ำแต่ถ้าเกิดมีหมอนหลายใบลูกค้าสามารถเล่นหมอนได้ที่อยู่บนเตียงอันนี้แหละครับคือเคล็ดลับของโรงแรมสี่ดาวห้าดาวหรือพูลวิลล่าเนาะนี่คือคอนเซปต์ในการเลือกเลือกใช้หมอนเนาะทีนี้ ถ้าเราเองเนี่ย จะอยากจะซื้อหมอนนี่หรือว่าอยากจะใช้หมอนที่ ที่ แบบโรงแรมแล้วเอาไปใช้ที่บ้านอย่างที่ผมบอกตะกี้บอกว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยหมอนในโรงแรมเนี่ยเท่าที่ผมไปมาเนี่ยผมก็ไปต่างประเทศเลยมาเยอะนะ ผมไม่เคยเห็นหมอนที่เป็นหมอนยางพารา เพราะฉะนั้นนะหมอนยางพาราเนี่ยมันก็อีกจุดประสงค์หนึ่งเนาะถ้าเกิดคนที่ชอบหมอนยางพาราหมอนแน่น เอ่อแล้วก็หมอนที่แบบไม่ไม่ใช่สไตล์โรงแรมก็เลือกไปแต่ว่าอันนี้คือสำหรับโรงแรมแล้วผมก็ไม่เห็นว่ามีใครใช้เนาะเนาะแล้วอีกอย่างตลาดก็ไม่ได้เป็นตลาดที่ที่ผมเจาะจงคือตลาดโรงแรมเพราะฉะนั้นตลาดโรงแรมเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะใช้หมอนที่เป็นเส้นใยเนาะใช้หมอนที่เป็นเส้นใยแต่เส้นใยเนี่ยเราต้องเลือกให้เป็นว่าเส้นใยอะไรเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ตรงนี้นะหรือเส้นใยที่เป็น ไมโครไฟเบอร์หรือขนเป็ดเทียมขนห่านเทียมอ๋อว่าไปเนาะขนห่านเทียมก็จะดูแพงกว่าขนเป็ดเทียมแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยเราเลือกเรารู้แล้วว่าความต่างของเส้นใยและประเภทของหมอนเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะเพราะฉะนั้นเราเราจะรู้แล้วแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเลือกเป็นเนาะโอเคทีนี้ เวลาเราสั่งซื้อออนไลน์เนี่ย ร้านค้าเนี่ย เขาจะใช้คำพูดที่ให้มันดูดีถูกไหมอ่าอย่างเช่นหมอนนุ่มแบบโรงแรมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่จั่วหัวว่าราคาถูกๆจำผมไว้เลยนะ หมอนพวกนี้นะจะเป็นหมอนที่เกรดที่เป็นที่เป็น ระดับล่างลงมาโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหมอนโพลีเอสเตอร์แต่ถ้า wording ของเขาหรือว่าคำพูดในคำโฆษณาของเขาหรือคำอธิบายของหมอนนะเขาบอกว่าเป็นหมอนขนเป็ดเทียมขนห่านเทียมแล้วราคาเนี่ย สักราคาร้อยกว่าบาทจำผมไว้นะไม่มีหรอกครับต้นทุนก็ไม่ได้แล้วครับเพราะเส้นใยของตัวนี้เนี่ยมันแพงกว่าเยอะ เนาะเพราะฉะนั้นเลือกหมอนออนไลน์ ถ้าเขาบอกว่าเป็นหมอนขนห่านเทียมเนี่ยราคาเนี่ยต้องเป็นหลายร้อยขึ้นจำผมไว้เลยนะอ่า แต่ถ้าเกิดเป็นราคาถูกแล้วบอกว่าขนห่านเทียมไม่ใช่มันคือเส้นใยโพลีเอสเตอร์เนาะ เราจะไม่รู้หรอกครับจนกว่าเราจะได้ของจริงแล้วลองจับมันดูเนาะโอเคทีนี้ เวลาเราไปเลือกหมอนเนาะเวลาเลือกหมอนสมมุติเราอยากได้หมอนโรงแรมสมมุติเราไปเดินห้าง โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเลือกถ้าไม่มาเจอผมนะไม่มาเจอผมหรือว่าเจอเอ่อเจ้าหน้าที่ที่ที่หน้าช็อปผมนะโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราไปเลือกหมอนนะครับพฤติกรรมของคนส่วนใหญ่เวลาไปเดินห้างเนี่ยใช้วิธียังไงไหมฮะก็คือไปที่โชว์รูมในห้างใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆแล้วก็วิธีการคือเราไม่มีโอกาสได้นอนถูกไหมแล้วเราก็จะใช้วิธีการก็คือกดกดหมอนใช่ไหมกดหมอนแล้วก็เราจะใช้ความรู้สึกว่าเออหมอนใบนี้มันน่าจะเหมาะกับเราถูกไหมอ่าเห็นไหมฮะ หมอนใบนี้มันน่าจะเหมาะกับเราแต่ว่าเราไปนอนจริงๆเข้าเนี่ยปรากฏว่าเรานอนไม่ได้แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ซื้อหมอนเนี่ยมาอยู่เต็มบ้านถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอนนะครับ ในการเลือกเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะหมอนนะครับมันไม่ใช่สินค้าแฟชั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกหมอนเนี่ยเราต้องคุยเราต้องคุยรายละเอียดกับคนขายว่าโอเคเรานะมีท่านอนอะไรท่านอนคว่ำนอนหงายนอนตะแคงมีอาการกรนไหมมีโรคประจำตัวไหมมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยกระดูกคอเสื่อมหรือเปล่าอะไรต่างๆเหล่านี้เราต้องอธิบายให้หมดแต่สำหรับเลอรีนเองนะลักษณะอาการต่างๆเหล่านี้หรือว่าความต้องการพิเศษเหล่านี้เราผมจะมีหมอนที่แนะนำให้สำหรับแต่ละคน เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยสนใจหรือว่าอยากจะได้คำแนะนำพิเศษในการเลือกหมอนโดยที่แบบว่า ซื้อหมอนมาแล้วแล้วใช้ไม่ได้แล้วสุดท้ายเราต้องโยนไป เต็มห้องอะครับอย่าซื้อแบบนั้นเนาะแล้วผมก็ไม่อยากให้ลูกค้าของผมเนี่ยเวลาซื้อหมอนไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยส่วนใหญ่ผมกล้าพูดเลยนะผมขายหมอนมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ผม เกือบ เกือบสิบปีแล้วนะหมอนที่ผมขายไปทั้งหมดตอนนี้นะประมาณ หกเจ็ด หมื่นใบผมโพสต์อยู่หน้าหน้าเพจไปดูได้เลยนะ แล้วและโดยสถิติของคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ ที่ซื้อหมอนของเลอรีนเนี่ยเพราะผมจะรู้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในตลาดที่ที่ในเมืองไทยนะหมอนรุ่นเลอซอฟกับเลอคอมไฟจะเป็นหมอนที่ลูกค้าส่วนใหญ่เลือกใช้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ลูกค้าจะต้องมาคุยกับทีมผมหรือว่าทีมงานก่อนว่าโอเคมีเงื่อนไขพิเศษต่างๆมีโรคประจำตัวหรือเปล่าในการเลือกหมอนเนาะโอเคอันนี้นะครับ ทีนี้ โอเค หมอนนะครับอายุการใช้งานของหมอนนี่โดยปกติ โรงแรมเขาเรียก shelf life ของโรงแรมนะหมอนที่ใช้ในโรงแรมเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย หมอนในโรงแรมเนี่ยเราจะเปลี่ยนในรอบทุกๆสองปีเนาะ สองปีเนี่ยเราจะเปลี่ยนครั้ง เพราะอะไรต้องเปลี่ยนครั้งเพราะ หมอนนะครับมันใช้ มันโดนใช้ทำงานหนักมาทั้งตลอดทุกคืนถูกไหมเพราะว่าเขาเนี่ยรองรับน้ำหนักเราอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอนเนี่ยถ้าใครผมจะบอกทุกคนไว้เสมอบอกว่าหมอนของเลอรีนเนี่ยใช้แล้วแบนไหมผมบอกว่าแบนสิถ้าเกิดหมอนไม่แบนเนี่ยก็ต้องเป็นมันไม่ใช่หมอนดิเพราะว่าอะไรรู้ไหมขนาดที่นอนน่ะยังแบนเลยเอ้ยขนาดที่นอนน่ะยังยุบเลยถูกไหมแล้วหมอนทำไมถึงไม่แบน จำผมไว้นะจำผมอีกแล้ว เมื่อไหร่ถ้าที่ไหนบอกว่าหมอนของเขาไม่แบนนะอย่าไปซื้อ มันมีที่ไหนครับหมอนใช้แล้วไม่แบน มันคือคำคำชวนเชื่อไม่มีหรอกครับหมอนที่ไหนไม่แบนหมอนจะต้องแบนเนี่ยครับเพราะเรานอนทับมันทุกวันอะ แล้วใช้ไปใช้ไปอะ ฟองอากาศที่อยู่ระหว่างเส้นใยนะฮะมันก็ต้องแฟบลงถูกไหม แต่พอแฟบลงวันแรกที่เราซื้อกับผ่านไปหนึ่งปีสองปีอะครับ แล้วรู้สึกว่านอนไม่สบายอันนี้แหละครับเราจะต้องเปลี่ยนหมอนใหม่นั่นอ่าต้องกลับไปที่โรงแรมโรงแรมเนี่ยผมจะแนะนำให้เปลี่ยนหมอนทุกๆสองปี อันนี้คือแบบทุกสองปีนะ ทำไมต้องเปลี่ยนเพราะหนึ่ง คราบสกปรกที่ลูกค้า ไปพักเนี่ยมันก็จะ ซับโดนซับอยู่ที่ที่หมอนที่ปลอกหมอนเนาะเพราะบางทีบางที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ซักเนาะแม้แต่เราก็เหมือนกันใช้ที่บ้านเนาะแล้วก็ไอตัวของไรฝุ่นต่างๆเนี่ยที่อยู่ในในหมอนเนาะมันจะมี มันจะก่อเชื้อให้เราได้เพราะฉะนั้นหมอนทุกๆสองปีเราควรจะเปลี่ยนได้แล้วนี่คือ shelf life ของหมอนแล้วอย่าขี้เหนียวเพราะว่าหมอนนะครับ อย่างของเลอรีนเองทุกวันนี้เนี่ยผมต้องต้องทำเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งเพราะว่าเวลาหมอนนะครับเราต้องใช้คู่กันเนาะโดยส่วนใหญ่แล้วเราสามบางครั้งเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราซื้อออนไลน์เนี่ยสามารถ mix กันได้ mix and match กันได้เพราะเราไม่รู้ถึงแม้ว่าผมจะอธิบายแค่ไหนนะแต่ว่าบางทีก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถูกก็ได้เพราะฉะนั้นผมจะเผื่อไว้ว่า ถ้าหมอนรุ่นที่ผมแนะนำรุ่นนี้อาจจะไม่พออาจจะขยับอีกรุ่นหรือว่าลดลงระดับอีกรุ่นเพราะฉะนั้นผมจะพยายามให้ให้ ให้ให้น้องแอดมินหรือว่าทำโปรโมชั่นเนี่ยเป็นหนึ่งแถมหนึ่งเพราะว่าเราจะได้มีทางเลือกเนาะ แค่นั้นเอง อ่าโอเคตึ๊ดๆเพราะฉะนั้น สองปีเปลี่ยนครั้งแล้วก็อย่าขี้เหนียวเพราะว่าหมอนมันไม่ได้แพงเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาในการเลือกหมอนเนี่ยเราต้องเลือกผ้าให้เป็น อย่างเช่นหมอนที่ใช้ใน เส้นใยโพลีตัวนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเนื่องจากราคาเนี่ยเป็นราคาที่ถูก หมอนผ้าที่หุ้มหมอนเป็นผ้าสีขาวนะครับผ้าของหมอนเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นผ้า ที ซี เป็นผ้าที่ไม่กันไรฝุ่นตัวนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหมอนที่ ผ้าหุ้มหมอนเนาะไม่ใช่ปลอกหมอนนะผ้าหุ้มหมอนนะครับที่สีขาวๆฮะถ้าใช้กับตัวนี้เนี่ยผมจะต้องใช้ผ้าดาวพรูฟซึ่งเป็นผ้ากันไรฝุ่นอันนี้นะผ้าของผ้าหุ้มหมอนของเลอรีนเนี่ยผมจะส่งไปทดสอบที่สถาบันวิจัยฝุ่นของศิริราชแล้วก็ได้ใบรับรองกันไรฝุ่นมาอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหมอนของ ของเลอรีนเกือบทุกรุ่นยกเว้นรุ่น เลอฮอนโลเนี่ยจะเป็นหมอนกันไรฝุ่นทั้งหมดและเป็นหมอนรุ่นพรีเมียมทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเลือกหมอนเป็นกันแล้ว แล้วก็ ถ้า สนใจหมอนของเลอรีนเนาะ ผมแล้วก็น้องทีมงานเนี่ยพร้อมที่จะให้คำแนะนำพวกเราแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยตั้งสองใบโปรโมชั่นของพวกอของเลอรีนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้รู้สึกว่านอนหมอนไม่สบายลองทักเข้ามาที่เพจของเลอรีนดูนะครับหรือว่าโทรเข้ามาหาผมก็ได้เนาะผมยินดีให้คำปรึกษา ส่วนรีสอร์ทโรงแรมเจ้าของหรือจะซื้อบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จะเลือกหมอนรุ่นไหนเนาะวันนี้อย่างน้อยๆก็มีเกร็ดเคล็ดลับในการเลือก แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้โรงแรมหรือรีสอร์ทแต่ละประเภทเนี่ยสไตล์ของโรงแรมเนี่ยไม่เหมือนกัน ผมจะมีคำแนะนำต่างๆว่าวิธีการจัดหมอนในโรงแรมเนี่ยเราต้องจัด ให้มันมีมิติเนี่ยต้องเลือกอย่างไงแล้วก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจมากที่สุดนะอย่าลืมนะครับว่า เครื่องนอนที่อยู่ในโรงแรมหรือเครื่องนอนที่อยู่ที่บ้านของเรานะ เราต้องอยู่กับเขาในตลอดทั้งคืนเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องให้ความสำคัญ เนาะ ส่วนราคาเนี่ยมันก็อีกอีกอีกแบบหนึ่งแต่ผมจะบอกว่าราคาเครื่องนอนหรือว่าหมอนของเลอรีนเองเนี่ยมันไม่ได้แพงเลยเนาะเมื่อเทียบกับกับกับเอางี้กับแบรนด์ดังๆดีกว่านะของเราก็แบรนด์ไม่ได้ดังมากผมก็ถ่อมตัวนิดนึงแต่ด้วยคุณภาพแล้วเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะว่า คุณภาพของหมอนของเลอรีนเนี่ย ถ้าเกิดว่าชนหมัดต่อหมัดแล้วเนี่ยด้วยด้วยคุณภาพเนี่ยผมกล้าพูดว่า ราคาหมอนของผมไอ้คุณภาพหมอนของผมเนี่ยเมื่อเทียบกับราคาที่อยู่บนห้างเนาะ เอ่อ กล้าพูดเลยว่าใบละสองสามพันผมยังกล้าชนเลยด้วยคุณภาพนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าหมอนผมเนี่ยขายถ้าเกิดตกต่อใบแล้วหลักร้อยบาทเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วก็ แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปซื้อหมอนเขาเรียกว่าไม่ต้องไม่ต้องเขาเรียกคือคือลูกค้าผมเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยช่วยแนะนำบอกมาถามผมว่า เขาเลือกหมอนไม่เป็นแล้วซื้อมาเนี่ยเต็มห้องไปหมดเลยแล้วแล้วสุดท้ายแล้วก็เสียดายแล้วก็ต้องทนนอนหมอนใบเนี้ยไปตลอดเลยผมบอกว่าจริงๆหมอนพวกนี้นะถ้าเราใช้ไม่เป็นนะเอ้ยถ้าเราใช้ไม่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 พอดีหรือว่าหรือว่านอนแล้วไม่สบายเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราไปซักแล้วก็เอาไปบริจาคซะ เพราะว่าคนที่เขาเขาต้องการหมอนพวกนี้มีเยอะนะ อย่างโรงแรมก็เหมือนกันผมเคยแนะนำโรงแรมเนาะ เอ่อเวลาเขาจะเปลี่ยนหมอนใหม่เวลาเขาจะเปลี่ยนหมอนใหม่จากจากจากของเลอรีนเนาะเขาบอกว่าเอาแล้วหมอนใหม่เนี่ยเอ้ยหมอนเก่าเนี่ยจะเอาไปทำอะไรผมบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย ให้โรงแรมเนี่ยลองซักหมอนพวกนี้ดูเนาะแล้วก็ไปบริจาคตามสถานที่เขาเขาเขารับบริจาคเพราะว่าจะมีคนที่ จะมีคนที่เขาขาดโอกาสแล้วก็อยากใช้ได้หมอนดีๆเนี่ยมีอีกเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราในในฐานะที่เป็นโรงแรมรีสอร์ทเองเนี่ยเราก็จะได้ชื่อเสียงไปด้วยแล้วก็ได้เขาเรียกอะไรนะเรื่องของ ซี เอส อาร์ ของโรงแรมไปด้วยเห็นไหมฮะเวลาเวลาเจ้าของโรงแรมหรือรีสอร์ทเนี่ยเวลาคุยกับผมเนี่ยเราจะได้มุมมองในหลายๆมิติเนาะไม่ใช่แค่เอ่อเลือกหมอนให้เป็นแล้วแต่ว่าเราจะมีมุมมองอย่างอื่นที่ผมสามารถที่จะแนะนำให้ให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปลีกหรือลูกค้ารีสอร์ทเนาะ ถ้าลูกค้าที่ได้มาเจอผมที่หน้าช็อปหรือว่าได้คุยโทรศัพท์กับทางผมเนี่ยเวลาผมแนะนำเนี่ยเราโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าจะมีคำว่าอ๋อเออใช่อะไรต่างๆเหล่านี้เยอะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ เราเป็นเพื่อนกันแล้วเรารู้จักกันแล้วแล้วผมจะพยายามที่จะมาให้คำแนะนำกับพวกเราบ่อยขึ้นนะครับเอ่อ ลองทักเข้ามาคุยดูนะแล้วก็ลองใช้หมอนของเลอดีนดูคอนเซปต์หรือ vision ของผมผมอยากให้สินค้าของผมนะไปอยู่ในบ้านของพวกเราเนี่ยชิ้นแรกแล้วผมก็เชื่อนะครับว่า สินค้าของเลอรีนไม่ว่าจะเป็นหมอนเครื่องนอนผ้าปูที่นอน ผ้ารองกันเปื้อนรองเท้า slipper เสื้อคลุมเอ่อเยอะแยะมากมายที่อยู่ในห้องนอนของเราเนี่ย ผมเชื่อว่าพวกเราจะ happy แล้วก็มีความสุขกับเครื่องนอนของเลอรีนเนาะด้วยคุณภาพและด้วย ด้วย เขาเรียกอะไรนะ reference นะของโรงแรมต่างๆที่ที่ใช้ของเลอรีนอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ ก็คงจะไลฟ์สดแค่นี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือมะรืนเดี๋ยวจะมีเกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของเครื่องนอนเครื่องนอนเนี่ยมี story นะครับ ไม่ใช่ไม่มี story ไม่ใช่เราไปแล้วสักแต่ซื้อแล้วจบไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมจะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆพวกนี้จะเสริมให้แล้วเราจะฉลาดในการเลือกมากขึ้น วันนี้ก็ขอจบไลฟ์ตรงนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ